สวัสดีครับ คลิปนี้เซลล์บิ๊กจะมาแนะนำคุณลูกค้าใช้ตัวปั๊มลมที่อยู่ท้ายรถ BYD ทุกรุ่นนะครับ ว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ลูกค้าถอดสายตัว ปั๊มลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว 12 โวลต์นะครับ เสียบที่ช่องจุดบุหรี่ด้านล่าง นะครับ หลังจากที่ลูกค้าเสียบสายไปแล้ว นะครับ สายจะค่อนข้างยาวครับ แต่ในส่วนของรถคันนี้ครับ ลม ด้านขวา นะครับยางอ่อนอยู่ เดี๋ยวเราจะเติมด้านขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าการใช้งานใช้งานยังไง มาดูกันครับ ส่วนที่เป็นสายนะครับ ให้ลูกค้า ถอดจุกลมออก แล้วก็หมุนใส่เข้าไป หมุนเข้าไปให้แน่นเลยนะครับ รวมถึงจุกเล็กๆตัวนี้ครับ เป็นตัวปล่อยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าเติมแล้วมันแข็งไปก็หมุนได้ ก็จะมีลมยางออกมา แต่ถ้าเราไม่ปล่อยแล้วก็ หมุนไม่ให้มีเสียงลมนะครับ แล้วก็มาดูสวิตช์ด้านข้างตรงนี้ครับ ให้ลูกค้าเปิดสวิตช์ ลมก็จะถูกอัดเข้าไปครับ เดี๋ยวลูกค้าลองมาดู ตรงนี้ครับ ตัวลมยางที่หน้าจอก็จะถูกอัดเพิ่มเข้าไปครับ โอเคครับ อันนี้เซลล์บิ๊กแค่แนะนำเบื้องต้นเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซลล์บิ๊กด้วยนะครับ